Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it.
เอาละครับผมก็ขอต้อนรับสู่ช่อง Winto Channel นะครับ และวันนี้นะครับผมจะมาโชว์การเล่น Paine แบบสุดตึงนะครับใน rank Conqueror
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับผม
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
และตอนนี้เกมก็ได้เริ่มนะครับผมก็
5 วินาที
ออก2นำครับ เพราะว่า Paine ต้อง2นำ ในการเล่นของผมนะครับ
กับศัตรูไปด้วยกัน
แล้วผมก็เริ่มฟาร์มด้วยบับบูนะครับ เกมก็มีอะไรเกิดขึ้นนะก็เพิ่งเริ่มนะครับ ผมก็ฟาร์มไปปกตินะครับ นะครับผมก็ได้เห็นว่าฟอร์เรนกำลัง สู้กับมูราดนะครับเมื่อกี้ แล้วฟอร์เรนก็กำลังไปรับกลางครับ เหมือนว่าจะไปเติมกับเพื่อนด้วยในเลนล่างนะครับ แล้วผมก็ได้ไปช่วยเพื่อนนะครับ ได้เห็นฟอร์เรนปุ๊บแล้วฟอร์เรนมันมาผมก็พุ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อไปเล่นงานของ ศัตรูอีกฝั่งนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมก็พุ่งโดนเป้าหมายนะครับ คือเวลาเราเล่นเพนเนี่ย เวลาเราจะพุ่งไปหาศัตรูเราต้องไปจังหวะ2นะครับ ต้องให้เพื่อนเปิดก่อนเราก็ตามนะครับ แล้วผมก็ได้คิว เทนไปนะครับ ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มจนกว่าจะเกิด ถ้าเพนเกิดนี่มันจะโกงมากเลยนะครับ แล้วก็คิงไหนก็ได้ Dark Slayer ครับ จังหวะนี้ผมก็ตีมังกรไปนะครับ นะครับ ก็มีเพื่อนผมนะครับรีเวทานะครับ เขามากด rank กับผมบ่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามครับใน TikTok ครับผม จังหวะนี้ผมก็พุ่งไปหา สลิมแล้วก็ฆ่าได้นะครับ เกิดแล้วนะครับ จังหวะนี้ ก็ฟาร์ม monster ไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าจะเกิด แล้วเลนบนก็เหมือนจะมีประเด็นกันเกิดขึ้นระหว่าง ทีมผมกับทีมตรงข้ามนะครับก็เขากำลังไฟกันอยู่ แล้วมูลาผมก็เอาส่วนนะครับ อย่างวันนี้ฟอร์เรนไปผมเห็นว่าฟอร์เรนกำลังเปิดคลิกซี่ปุ๊บผมพุ่งไปเลย ปุ๊บนี่เก็บได้นะครับเก็บฟอร์เรนติโน่แล้วคลิกแหนกมา จะมาปิดสกอร์แต่ก็ปิดไม่ได้นะครับแล้วคิกซี่ก็ได้ตายไปครับแลกกับฟอร์เรนติโน่ที่ผมฆ่าไป รูปเกมก็ปกตินะครับ
แนวป้องกัน
ซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนนี้
ซุปเปอร์ครีปกำลังถูกส่งออกไป
เงินผม มี จำนวน 2,300 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะในต้นเกมเลยทีเดียว ซึ่งการเงินคนอื่นก็ น้อยสุดครับผมก็เยอะสุดตอนต้นเกม ผมจะออกรองเท้าเกาะเวทไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะได้ แรงนะครับแล้วต้นเกมก็ราคาถูก นี่ผมก็ฟาร์มบัวครับก็เห็นไฟข้างล่างครับเพื่อนผมกำลังไฟผมก็จะไปแจมด้วย ครับผมก็ได้พุ่งไปโอ้โหพุ่งยังสวยครับทำจังหวะยังสวยมากเลยแล้วก็ได้เก็บเทนกับสลิมไปนะครับโอ้โห สุดยอด ซึ่งการเข้าอันติของเพนนะครับจะเข้าจังหวะ2ครับ คนที่เล่นเพนเขาจะรู้นะครับในจังหวะนี้ผมเห็นคิกแนกโดน double trouble ไปแล้วผมไม่ได้ครับโอ้โหหมดซีซีก่อน ครับ แล้วคิกซี่ก็โดนลิเลียน่าเก็บไปนะครับ แล้วผมเห็นฟอเรนติโน่ครับไม่กล้าเข้านะครับถ้าเข้าผมโดนสวนแน่นอน ครับก็เลนล่างก็มีประเด็นกันเกิดขึ้นนะครับแล้วผมก็กำลังไปแจมนะครับ และจังหวะนี้ผมเห็นปุ๊บแล้วก็อันติเข้าไปโอ้โห สวยจัดนะครับก็แลกไปนะครับ ครับ ก็ได้เทมาตัวหนึ่งนะครับก็แลกกับลาวิลไปก็ถือว่า พอได้อยู่นะครับไม่เสียเยอะเกิน แล้วอย่างนี้ผมก็เปิดมังกรไปนะครับ แล้วก็ได้ Abyssal Dragon มา ผมก็ไปเก็บแม่ผมไปเก็บ monster ป่าครับเก็บบูไป ก็ได้ฟาร์มเวลไป วันนี้ผมก็เลเวล10แล้วนะครับ นี่ผมก็ไม่เห็นนะครับว่าฟอเรนตัดเลสไปนะครับ ผมรู้ว่าเลสหายไปแล้ว นี่ผมก็ไปแท็กเลนกลางนะครับ เห็นลิเลียน่าก็ไม่กล้าเข้านะครับ โหมันโป๊กผมแรงมากเลย แล้วเลนล่างก็มีประเด็นเกิดขึ้นแล้วผมก็กำลังไปช่วยนะครับ ดูดีๆ จะเห็นว่ามี2ตัวแล้วผมก็ ulti พุ่งไปช่วยนะครับ โอ้โห ไม่โดนนะครับ แต่พุ่งไปหา โอ้โห ได้2ครับ คุ้มจัด เพนแรงมากเลยครับ ที่ผมเล่นเกมนี้ ต้นเกมผมทำเกมไว้เยอะดี ทำสวยมาก ลิเลียน่าโอ้ย ผมโดนฟูลบอลของลิเลียน่า ในคิงแน็กครับ ปล่อยปรสิตไปหาผม ก็เป็น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ จังหวะนี้เห็นฟลอเรนติโน่นะครับ อยู่ตรง Dark Slayer นะครับ ผมก็ recall กลับบ้านก่อน เพราะเลือด low มาก
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แล้วก็จังหวะนี้ครับ ผมก็ไม่ทำอะไร ผมก็ ulti พุ่งไปนะครับ ไปช่วย โอ้โห เพื่อน เวลาเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย นะครับ ผมก็ ulti ไปโดนเทนะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ในจังหวะนี้ผมก็ชาร์จ stack นะครับ ไม่ใช่ชาร์จ stack ดิชาร์จ mana หลอดแดงนะครับ skill 2ของเพนนะครับ มีเพิ่มพลังหลอดแดงให้ นี่ผมพูดไม่เก่งนะ ผมก็พลาดครั้งแรกในคลิปนะครับ
A red team tower has been destroyed. A blue team tower has been destroyed.
แล้วผมเห็นมี fight กันเกิดขึ้นแล้วผมก็ พุ่งไปนะครับ โอ้โห เก็บคิงแน็กได้แล้วผม ulti พุ่งไปหา โอ้โห ฟอเรนติโนอีก อันนี้ซี่ โอ้โห ได้นะครับ เก็บไปนะครับ ถือว่าคุ้มจัดเลย แล้วผมก็ได้เสียป้อมไปนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ สกอร์ของผมก็ 9-2-3 นะครับ ฆ่า 9 ตาย 2 ช่วย 3 นะครับ ตอนนี้ครับ การเงินของผมก็ 6,900 นะครับ เก็บคงไปหาปูนะครับ ไปเก็บ มอนเตอร์ป่า นี่ผมก็ได้จอเกาะเวทแล้ว ของผมก็ได้สี่ชิ้นแล้วนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ผมก็เห็นจังหวะนี้เพื่อนก็ไฟกันอยู่นะครับ แล้วผมก็ skill หนึ่งไปช่วย ปุ๊บ ปุ๊บ เห็นไหม แล้ว ulti หนี แล้วผมเห็นลิเลียน่า แล้วก็สู้ต่อนะครับ ทีมผมเล่นดีเหมือนกันนะเนี่ย จังหวะเมื่อกี้สวยมากเลย ผมเห็น มอนเตอร์ ผมก็ตัด buff ฝั่งตรงข้ามไปนะครับ ก็คือป่าเขาตายแล้วผมก็ตัดเอา ตัดเอา
A blue team tower has been destroyed. A blue team tower has been destroyed.
นี้ผมก็ได้ป้อม เจาะมาถึงป้อมใหญ่นะครับ ได้2ทาง ถ้า3ทางจะเป็น super creep ใหญ่มาก นะครับ แต่ว่าฟาร์มเดสไปนะครับ เอา buff monster ให้หมดก่อนนะครับ เพื่อเวลนะครับ เวลจะได้สูงๆครับ จะได้สู้ศัตรู ตอนนี้เวลศัตรูถือว่าน้อยมากนะครับ 12 12 เนี่ย 12 13 อย่างเงี้ย แล้วดูของผมนี่ 15 ไวมากเลย ถือว่าผม ฟาร์มดีมากนะครับ วันนี้เพื่อนผมจะปิดฟอเรนที่ ไม่โดนนะครับ ผมก็ ulti ตามไปนะ ปิดลิเนียน่า ผมเห็นจังหวะนี้มีเทนนะครับ เทนไถ่ตีมี่ผมไป ผมก็พุ่งไปปุ๊บ โอ้โห ได้ลิเลียน่านะครับ ดวงมาพุ่งทับผมอีก ผมก็ shutdown ไปเลย ตอนผมเกิดมาปุ๊บ ผมก็ เก็บ monster ป่าเหมือนเดิมนะครับ เราเห็น Dark Slayer โล่งขนาดนี้ผมก็พุ่ง ulti ไปดีครับ ผมจะไป ตี Dark Slayer นะครับ ไปเก็บ object ตอนนี้ score object ผมก็ได้แต่มังกรนะครับในจังหวะนี้ที่ผมก็เก็บมังกรไอ้ Dark Slayer ได้นะครับ พูดผิดหน่อย ตื่นเต้นนิดนึง
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อันนี้ทีมผมก็มีไฟครับ ผมให้เขาถ่วงเวลานิดนึงนะครับ ผมก็ตีมังกรได้มังกรไป แล้วผมเห็นรูป ulti พุ่งไปเลยครับ โอ้โห ครับผมเก็บได้ลิเลียนาตัวหนึ่งนะครับ จังหวะนี้เห็นคิกแหนกมาซ้อนนะครับ ผมก็หลบในพุ่งก่อน แล้วคิกแหนกก็พุ่งไปนะครับ ขอโทษเรื่องมุมกล้องนิดนึงครับ เพราะผมเล่นเพน ครับ ulti โดนคิกแหนกไป คิกแหนกตายเลยครับ โอ้โห แหม skin มูลาดอย่างเท่ครับ ขี่ดาบด้วย ถือว่า skill ว่าเพนก็เป็นตัว ป่าที่แรงนะครับ ตัวหนึ่ง โดนทีมีหาย จังหวะนี้ผมก็มารอหน้าบ้านของฝั่งศัตรูนะครับ ผมก็เคลียร์ creep ฝั่งตรงข้ามมันก็จะดันป้อมไปนะครับ ผมเห็นเทนมันจะฆ่าผมแล้วตีมี่เปิดตีร้อยก่อนกันผมว่าตาย ตีมี่ก็ตายแทนนะครับเรียบร้อย แล้วจังหวะนี้ครับก็ Slayer ได้เกิดขึ้นแล้ว ผมก็ไม่ได้ ก็ฟาร์มไปนะครับเพราะว่าศัตรูยังไม่มาโซน Dark เลย เก็บเลสไปนะครับผม แล้วมาดูจังหวะ Dark Slayer ครับฝั่งศัตรูได้เปิด Dark กันแล้ว ผมก็กำลังหาจังหวะลาด Dark นะครับ เห็นปุ๊บอ้าวผมไปไม่ทันนะครับแล้วก็ปิดได้เลยผม ulti พุ่งไปแล้วจังหวะนี้นะครับโอ้โหเก็บลีน่าไปได้นะครับโอ้โหฝั่งศัตรูตายไป2นะครับ โอ้โห แล้วจังหวะนี้ผมก็โดนเทไทยโอ้โหปิดไปเลย ไม่ได้นะครับ เรียบร้อยโดนเทนฆ่าไปเลย จังหวะนี้ผมก็ได้เคลียร์ Dark Slayer ไปนะครับ เคลียร์มันม่วงไปก่อน แล้วฝั่งศัตรูก็มากดหน้าบ้านผมนะครับ ผมเห็นเพื่อนเปิดแล้วผมก็รอจังหวะนะครับ นอนติเข้าไป นี้ผมก็ได้เสียป้อมล่างไป จังหวะนี้ผมเห็นเพื่อนผมเปิดแล้วนะครับโอ้โหฟอร์เรนลำฟรีแล้วผมก็ ulti พุ่งไปนะครับโอ้โหไปฆ่าได้ จังหวะนี้ตีมี ulti ไปผมก็เปิดร่างวิญญาณนะครับ เรากดแข่งไปนิดนึงอาร์ติกออฟแล้วก็ผมก็โดนฆ่าครับโอ้โหแลกกับคิกแนกไปเลย ต่างคนต่างแลกนะครับหาจังหวะนะครับ แล้วทีมผม ulti พุ่งไปโอ้โห ได้มาตัวนึงครับสลิมแม่งเสียกอเกิดเลย จังหวะนี้ ทีมผมได้ mission slash ไปโอ้โหเก็บคิกแนกไปได้นะครับ แล้วผมก็ตายลงนะครับ ทีมศัตรูนะครับเหลือ2คนนะครับจากการที่ผม ulti พุ่งไปเมื่อกี้ ถึงกับตาย ผมเห็นฟอร์เรนในผมก็พุ่งหนีดีครับรออะไรฟอร์เรนมาเลสผมนะครับ ผมก็เปิด Dark เลยนะครับไม่รอรีอะไรแล้ว แล้วจังหวะนี้ก็สลิมก็ดักผมนะครับดักผมใน blue zone นะครับจะลา Dark แล้วจังหวะนี้นะครับตีมี่ไปเช็คนะครับเช็ค blue ว่ามีใครอยู่หรือเปล่าแล้วจังหวะนี้ฟอรินมาโอ้โหจะมาลัด Dark ได้ไหมได้ไหมโอ้โหแล้วทีมผมก็เก็บ Dark Slayer ไปได้นะครับ โอ้โหแลกกับฟอเรนติโนไปด้วย จังหวะนี้ครับฝั่งศัตรูเหลือตัวเดียวนะครับแล้วก็ได้เกิดกันมานะครับ เป็นเกิดมา4ตัวเลย
กำลังดันป้อมอยู่
ผมก็ได้ฟาร์ม blue ไปเรื่อยๆนะครับ Dark Slayer ก็ปล่อยกันมาแล้วครับไม่รู้จะรีบปล่อยกันทำไม ก็งงเหมือนกัน การก็จะมีประเด็นอะไรกันไม่รู้นะครับผมก็ตามหลังมานะครับผมก็รอหาจังหวะไปเรื่อยๆ จังหวะนี้นมูลา Dimension Slash ไปแล้วก็โดนเทนถ่ายแล้วผมพุ่ง ulti ไปโอ้โห ยังสวยนะครับแล้วผมก็เก็บสลิม ยังไงได้ไหมไม่ได้นะครับโอ้โหโดนสลิมปิดไปโดนป้อมยิงไปด้วย แล้วก็ได้ตีบ้านครับนมูลา Dimension Slash ไป โอ้โหยังมันเรียงกันเกิดขึ้นนะครับแล้ววันนี้ผมเห็นปุ๊บพุ่ง ulti ไปนะครับโอ้โหปิดได้ไหมผมก็ถอยก่อนนะครับ ดักไว้ก่อนเห็นผมเห็นสลิมอยู่นี้ปุ๊บผมก็พุ่งมานี่ไปเลยครับใส่ skill ไปเลย แล้วเทนี่โอ้โห คาลิเบอร์ใส่ผมนะครับผมก็ตายไป แล้วทีมผมเหลือ2ครับทีมตรงข้ามเหลือ1ถือว่าคุ้มนะครับเมื่อกี้ ช็อตที่ผมดักสลิมในพุ่มนะครับสลิมมันเดินมาใช่ไหมผม ใส่ skill เลยมันโดนไปครับโดนผมปิดไปเลย มูลาด เนี่ยจะมา Dimension แล้วฟิก Dimension Slash ไปโอ้โหปิดไม่ได้ครับเลือดเขาไม่ตาย แล้ว creep ก็ได้เข้ามาครับ แล้วตีมี่จะปิดลีเนียนาแล้วคิกซี่มาช่วยโอ้โห มีตายเกิดนะครับลีเนียนาตายเกิดแล้วจังหวะนี้ตีป้อมเปล่า แล้วจบเกมเป็นว่าทีมผมชนะนะครับโอ้โหเป็นเกมที่ตึงมากเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสวัสดีบ๊ายบาย